ปอบส่วย
ค่ะพ่อ
ฮัลโหล ถึงไหนแล้วลูก
ใกล้ถึงแล้วค่ะพ่อ นี่ก็เข้าเขตหมู่บ้านแล้วค่ะ
ดีดีลูก นี่ก็ใกล้จะมืดค่ำแล้ว พ่อเป็นห่วงนะ
ค่ะพ่อ เดี๋ยวอีกสักครู่เจอกันนะคะ
ผู้สาวคนนี้ชื่อว่านี เป็นสาววัยรุ่นหน้าตาผิวพรรณดีจากกรุงเทพ กำลังเดินทางกลับบ้านไปหาพ่อที่จังหวัดศรีสะเกษ พ่อกับแม่ของนีแยกทางกันมาหลายปีแล้ว จนพ่อของนีได้แต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่ที่ชื่อว่าแย้ม ดีๆลูก พ่อดีใจมากๆเลยนะ ที่ลูกอุตส่าห์มาเยี่ยมพ่อถึงที่นี่ได้
หนูก็ดีใจที่ได้เจอพ่อค่ะ สวัสดีค่ะน้าแย้ม สวัสดีจ้าหนู สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮงเด้ออีหล่าเอ้ย ขย้อนว่านีฟ้าวเก็บของใช้ เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแฮง ก็เลยบ่มีฮอดเวลาสิไปซื้อของมาฝากพ่อ แต่ว่าบังเอิญมื้อนั้นมีตลาดนัดในหมู่บ้าน นีก็เลยอาสา ตั้งใจว่าสิไปหาซื้อของกินมาเลี้ยงฉลอง ในโอกาสที่โดนๆ นีสิได้พ้อกับพ่อจักเทื่อ แต่ลืมไปว่าอาหารอีสานที่ขายในตลาดนัดนั้น บ่จักขั่วจิโปม ขั่วกุดจี่ ซุปบักหมี่ ก้อยกะปอม นีกินบ่เป็น บ่เคยกินจักอย่าง ซื้อกลับเมือกินกับพ่อ จักเพิ่นสิมักกินบ่ นีก็เลยเลือกซื้อเอาหลายๆ ร้านหลายๆ อย่างรวมกัน ระหว่างที่กำลังย่างหิ้วถุงแนวกินออกจากตลาดเพื่อที่สิกลับบ้าน นำทางนั้นก็ค่อนข้างมืดและก็เปลี่ยว แนมหาคนที่สิมาย่างสวนกันก็บ่มีเลยแม้แต่คนเดียว พอย่างมาได้จักคราวหนึ่ง นีก็รู้สึกเย็นวาบ และก็คือจั่งมีคนมาจับแขนไว้ นีตกใจแฮง ยืนโตแข็งอยู่โดนเติบ พอค่อยๆ ดึงสติกลับมาได้ ก็เห็นว่าคนที่ยืนอยู่ต่อหน้านั้น เป็นแค่ยายเฒ่าๆ คนหนึ่งอายุประมาณ 70 ปี ยายคนนั้นจับแขนของนีค่อยๆ แล้วก็เว้าออกมาเป็นภาษาส่วย นีเองก็เป็นสาวกรุงเทพฯ ฟังบ่ออก บ่ฮู้เรื่อง แต่ก็ยิ้มให้ยายคนนั้น ยายเลยเว้าออกมาเป็นภาษากลาง เพื่อให้นีเข้าใจ ช่วยซื้อหน่อยหนู ยายเหลือไม่เยอะแล้วลูก ยายขายถั่วกับลูกกระบอก ยายขายถุงละ 10 บาท ช่วยหน่อย ช่วยซื้อหน่อยนะหนูนะ ตอนที่ยายกำลังเว้าอยู่นั้น มือข้างหนึ่งก็ถือตะกร้าไว้ แต่มืออีกข้างก็ลูบแขนของณีค่อยๆ อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ถามขึ้นว่า ผิวดีเนาะ หน้าตาก็สะสวย ท่าทางจะมีหนุ่มๆ มาจีบเยอะเลยสิท่า หนูมาจากไหนล่ะ แม่สาวน้อย
คือหนูเพิ่งมาจากกรุงเทพค่ะ พอดีมาทำงานอยู่ที่จังหวัดอุบล ก็เลยถือโอกาสแวะมาเยี่ยมคุณพ่อค่ะ คุณยาย
บ้านหนูอยู่ตรงไหน บอกยายสิ บ้านหนูอยู่ตรงไหน
อยู่ใกล้ๆ นี่ล่ะค่ะคุณยาย
พอยายถามแบบนั้น ณีก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เลยฟ้าวตอบ ฟ้าวซอยยายซื้อของเบิดทั้งสองถุง แล้วก็ฟ้าวย่างกลับบ้านไป พอฮอดกลางคืน หลังจากอาบน้ำกินข้าวแล้ว ณีก็เตรียมโตสิเข้านอน คืนนั้นณีเลือกที่จะกางมุ้งปูบ่อนนอนอยู่เทิงแคร่ใต้ตะล่างบ้าน ก็ย้อนณีเห็นว่าอากาศบ้านนอกนี่มันปลอดโปร่ง ลมเย็นสบายดีหลาย ทางพ่อของณีก็ย้อนว่าความเป็นห่วงลูกสาว ก็เลยย้ายแคร่ที่อยู่หน้าบ้าน มาปูบ่อนนอนนอนอยู่บ่ไกลออกไปปานใด ตอนนี้เป็นเวลาประมาณดึกเติบ ณีก็ยังม่วนกับการนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ ทันใดนั้น สายตาของณีก็แนมไปเห็นหน้าคนอยู่ข้างมุ้ง มันกำลังก้มโตลงมา พร้อมกับแลบลิ้นออกมาเลียแขนของณี ณีตกใจอย่างคัก ก็เลยสะดุดฮ้องขึ้นสุดเสียง พ่อกับแม่ได้ยินก็ฟ้าวพากันแล่นมาเบิ่ง แล้วก็ถามณีว่าเกิดอิหยังขึ้นน้อลูก ณีตอบเสียงสั่นว่า เมื่อกี้คือจั่งไผก็บ่ฮู้ เป็นตาย้านหลาย มันมาเลียแขนหนู แล้วมันก็สิกัดแขนหนูนำ พ่อก็เลยให้แม่เลี้ยงย่างไปเบิ่งข้างแคร่ ว่ามันมีอิหยังอยู่แถวนั้นบ่ แม่เลี้ยงก็เห็นคราบน้ำลายติดอยู่แคร่ แล้วก็แขนของณีก็มีคราบน้ำลายติดอยู่คือกัน พอเห็นแบบนั้นแล้ว แม่เลี้ยงก็ฟ้าวขึ้นเทิงเฮือนไปบอกยาย ให้มาซอยกันเบิ่งแหน่ว่ามันคืออิหยัง พอยายมาฮอดก็ฮู้ทันทีว่าเกิดอิหยังขึ้น ยายเลยเอาผ้าขาวม้าพาดคอ แล้วย่างออกไปนอกบ้าน พร้อมกับเว้าภาษาส่วย แล้วก็จุดธูปนำ จากนั้นก็ให้แม่เลี้ยงเอาธูปไปปักที่มุมบ้านทั้งสี่มุม แล้วก็ให้พ่อเอาไม้ไปเคาะตามเสาฮั้วบ้าน พอแม่เลี้ยงปักธูปแล้วก็พาณีขึ้นบ้านไปจุดธูปเทียนไหว้พระ แล้วก็เอาตะกรุดมาใส่ให้ณี ช่วงเวลาที่เกิดเรื่อง เป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่ม ซุคนในบ้านพากันสวดมนต์จนว่าฮอดตี 1 พอสวดมนต์แล้วยายก็เอาสายสิญจน์มาคล้องคอ มาผูกแขน แล้วก็ผูกขาทั้งสองข้างให้ณี ในคืนนั้นณีก็ฮ้องไห้จนเมื่อยแล้วก็หลับไป พอณีตื่นมาประมาณ 7 โมงเช้า ยายก็ฟ้าวเข้ามาบอกณีทันทีว่า อย่าฟ้าวออกจากบ้านเด้อ เฮาบ่ฮู้ว่าเขาไปหรือยัง ตอนนี้ยายก็ติดต่อหมอธรรมให้มาสะเดาะเคราะห์ให้แล้วละ แต่ก็ต้องถ้าให้ถึงประมาณเที่ยงก่อนจั่งเฮ็ดพิธีได้ จั่งใดตอนนี้ก็ให้อยู่บ้านก่อน อย่าฟ้าวออกไปไสเด้อลูกเด้อ
จ้ะ ยาย
ทางแม่เลี้ยงกำลังหาแนวมาเฮ็ดแนวกินตามปกติ ก็เลยย่างออกไปซื้อผักอยู่รถตลาดที่จอดอยู่เยื้องๆกับบ้านนั่นละ กำลังสิย่างกลับมาฮอดหน้าบ้าน ทันใดนั้นก็ฟุบลงไปกับพื้น คราวเดียวเท่านั้นก็ลุกขึ้นมาเฮ็ดตาขวาง แล้วก็ย่างตรงเข้ามาสิบีบคอณี พ่อกับยายเห็นแบบนั้นก็ฟ้าวพากันแล่นมาจับแม่เลี้ยงไว้ แต่แม่เลี้ยงก็ฟึดสู้ พร้อมกับฮ้องออกไปเป็นภาษาส่วย คือจั่งฮ้องด่าณีนั่นละ ยายได้ยินจั่งซั้นก็เลยบอกให้ณีฟ้าวไปเก็บเสื้อผ้า เก็บเอาข้าวของที่จำเป็น แล้วก็ให้ฟ้าวขึ้นรถหนีไปเลยตอนนี้ ณีตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบกะทันหัน แต่ก็ตั้งสติได้ เลยฟ้าวแล่นไปเก็บของ แล้วก็ฟ้าวแล่นไปขึ้นรถประจำทาง ที่กำลังจะไปในเมืองพอดี จักคราวหนึ่ง พ่อก็โทรมาหาแล้วก็เว้าเหตุการณ์ทั้งเบิดให้ฟังว่า ผีที่เข้าแม่เลี้ยงนั่น มันมาเฝ้าตั้งแต่เมื่อคืนละ เฮาพากันสวดมนต์ไล่มันไปตั้งแต่เมื่อคืน มันก็เลยเข้ามาในบ้านบ่ได้ พอมีโอกาสมันก็เลยเข้าสิงแม่เลี้ยง เพื่อให้ผ่านเจ้าที่เจ้าทางเข้ามาสิงณีอีกเทื่อหนึ่ง แต่มันสิงณีบ่ได้ เพราะว่ารูทวารทั้งห้าของณีบ่เปิด แล้วภาษาส่วยที่มันฮ้องบอกออกมานั่น มันบอกว่า กูจะเอามึง กูจะเข้ามึง กูจะสิงมึง ถ้ากูเข้ามึงได้ กูจะไปนอนกับผู้ชาย ถ้ามึงหาผู้ชายมานอนกับกูไม่ได้ กูจะกินมึง กูจะเข้า กูจะเข้า กูเลียมันแล้ว รูมันไม่เปิด กูเข้ามันไม่ได้ แต่พ่อก็บอกว่าสบายใจได้แล้วล่ะ หมอธรรมเพิ่นเฮ็ดพิธีให้แล้ว แล้วก็บอกว่า ย้อนว่าณีไปถืกยายจับต้องโตอยู่ตลาด แล้วยายคนนั้นมักสิเลือกเข้าสิงเฉพาะผู้หญิงงามๆ เพื่อสิให้ไปนอนกับผู้ชาย ถ้าผู้หญิงคนใดบ่ได้นอนกับผู้ชาย ก็สิถืกกินตับไตไส้พุงเบิด จนตายไปแล้วถึงสี่คน นี่ยังบ่รวมคนที่ไปนอนกับผู้ชายแบบบ่ฮู้สติอีกจักเท่าใดคนเด้ ประวัติของยายที่เข้าสิงนั่น แต่ก่อนเพิ่นเป็นคนเฮ็ดคุณไสย เฮ็ดเสน่ห์ให้กับผู้หญิง แต่ต่อมาบ่มีลูกหลานสืบทอดวิชา ก็เลยถืกของบ่ดีม่วนนั้นย้อนกลับเข้าหาโตเจ้าของ พอมีบุญมีงาน ก็มักจะแต่งโตงามๆ ออกจากบ้าน แล้วก็มักจะมีข่าวว่าผู้หญิงถืกผู้ชายรุมเฮ็ดบ่ดีให้อยู่เรื่อยๆ พอตื่นเช้ามา แขนของณีข้างที่ถืกเลียนั่น ก็เขียวช้ำเป็นสีม่วงไปเบิดแขน หลังจากเหตุการณ์ในเทื่อนั้น ณีก็บ่เคยกลับไปที่หมู่บ้านนั้นอีกเลย ก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องปอบส่วย หวังว่าทุกคนสิมักเนาะครับ ถ้าอยากให้เฮาเฮ็ดคลิปเรื่องหยัง ก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้ ถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตาม กับกดระฆังแจ้งเตือน เจ้าจั่งสิบ่พลาดเบิ่งคลิปใหม่ๆ และก็เป็นการให้กำลังใจแก่ทีมงานของเฮานำ ขอบคุณมา ณ โอกาสนี้หลายๆ เด้อครับ